คันนี้ไม่ใช่แค่รถ แต่มันคือความผูกพัน
ตาให้มาบอกว่า อย่าโอนเงินก่อนเห็นรถตัวจริง และตรวจสอบให้ดีนะครับ
มาเปิดตัวกันด้วย ToyotaRAV4 ครับ รถปี 1997 เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซิน เป็นรุ่นท็อปสุด เครื่องยนต์แบบ Direct Coil พร้อม cat เกียร์ออโต้ขับ 4 ล้อครับ มีระบบเพิ่มกำลัง เครื่องดี ช่วงล่างดี ศูนย์ดี พวงมาลัย power ภายในสวยเบาะกำมะหยี่ เพลงมีฟัง สี 90% พร้อมใช้ ไม่ควันไม่หอน น้ำไม่ดัน แอร์เย็น ล้อแม็ก ยางยังใช้ได้อีกยาวดอกเหลือๆ ก็ยังต้องพูดอีกเหมือนเดิมครับว่าดอกเหลือๆ แต่ถ้าปีมันเยอะแล้วสภาพของยางมันจะแข็งมันจะตายนะครับ มันก็ไม่เหมาะกับการขับขี่โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนี้นะครับ แม่แรงยางอะไรครบภาษีปี 68 ครับคันนี้ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 159,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ อันดับแรกก็ยังต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เพื่อได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ตรวจสอบให้หมดครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ คันนี้อยู่จังหวัดพิษณุโลกครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปได้เลยนะครับ มาดู SuzukiVitara ครับ รถปี 2000 ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้คือเบนซินเกียร์อัตโนมัติ ราคาต่อรองได้ท่านไหนสนใจแนะนำให้พาช่างผู้เชี่ยวชาญมาดูก่อนตัดสินใจซื้อจะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ รูปภาพก็ลงไว้ไม่เยอะครับ ปกติแล้วเจ้านี้เขาขายรถลักษณะนี้นะครับ ขายกันมานานแล้ว รูปภาพและข้อมูลเขาจะลงไว้เท่านี้ครับ ดังนั้นเราก็โทรไปขอวิดีโอคอลดูครับ ขอได้ก็ค่อยไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งตอนขอวิดีโอคอลก็ตรวจสอบรายละเอียดของรถให้เยอะหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่ตรวจสอบให้หมดครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ 132,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ พาช่างไปดูดีที่สุดเหมือนอย่างที่เขาว่าครับ รถอยู่บางบัวทองนนทบุรีครับคันนี้ไปดูรถเสร็จเรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้นครับ มาดู NissanExciter ครับ คันนี้เจ้าของไม่ได้บอกปีไว้นะครับ ก็ลองสอบถามหรือดูในเล่มกันดูอีกทีหนึ่งครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็ไม่เยอะครับ รูปก็ไม่เยอะ เพียงบอกแค่ว่า 7 ที่นั่งรถบ้านเดิมๆ 4 wheel drive รถใช้งานปกติ เครื่องดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น ภาษี 69 เล่มโอน ก็ลองโน้ตดูครับว่าจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเสร็จแล้วก็โทรไปขอวิดีโอคอลเจ้าของดูครับว่ารถสภาพเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูรายละเอียดของรถให้เยอะนิดหนึ่งครับ เพราะว่าเจ้าของลงรูปไว้ไม่เยอะ ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลดูด้วยนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้อยู่ 79,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ จะได้รู้ว่ามีอะไรที่จะต้องเอาไปต่อรองกันบ้างนะครับ รถอยู่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีครับ คันนี้ดูรถตรวจสอบรถเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ มาดู FordEverest กันครับ รถปี 2004 ครับ คันนี้ รถบ้านมือเดียวครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้น เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้ 4 wheel drive เครื่องดี ช่วงล่างดี สีสวย ภายในสะอาด แอร์เย็นเจี๊ยบ เล่มเอกสารครบโอน ภาษีปี 69 ครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 105,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่เป็นอันดับแรกครับ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลครับ ดูเล่มผ่านวิดีโอคอลดูทุกหน้านะครับ ตรวจสอบให้ละเอียดเสร็จแล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ คันนี้อยู่จังหวัดสมุทรสาครครับ ไปดูรถและตรวจสอบรถเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบเอกสารกันให้ดีแล้ว ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆของรถคันนี้ ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดู Honda CR-V เป็นคันสุดท้ายครับ เป็นเจเนอเรชันที่ 2 รถปี 2002 นะครับ เป็นมือเดียวออกป้ายแดง เป็นรุ่นท็อปสุดครับ บอดี้ 588 2.0 EV Tech เครื่อง K20A4 ครับ เกียร์ออโต้ Airbag ABS สีดำ โต๊ะสนาม โต๊ะปิกนิกอยู่ครบ เบนซินไม่เคยติดแก๊สครับ คันนี้เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นก็ลองไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งในเล่มทั้งตัวถังรถทั้งเครื่องครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีกุมภาปี 69 ครับ คันนี้ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ เจ้าของระบุไว้ อันดับแรกก็ยังต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆ เป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ ตรวจสอบรายละเอียดให้เล่มให้ครบทุกหน้า จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 89,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่ถนนศรีนครินทร์สมุทรปราการครับคันนี้ ดูรถตรวจสอบรถเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดูอัตราสิ้นเปลืองของ FordEverest ที่เป็นดีเซลเกียร์ออโต้ 4 Wheel Drive กันครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองจะอยู่ที่ 7.5 ถึง 8.5 กิโลลิตรครับ นอกเมือง 10 ถึง 11 ครับ เฉลี่ยโดยรวม 8.5 ถึง 9.5 กิโลลิตร ท่านไหนมองหารถรุ่นนี้อยู่ก็ลองเก็บเอาไปไว้พิจารณาดูครับ หรือไม่ก็เอาไปเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นๆที่ใกล้เคียงกันดูครับ เพื่อประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถ แล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ